สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คเสียงก่อนนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ โอเค เสียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะมา เทรดกันนะครับในช่วงเวลาตอนนี้บ่าย 2:46 น.นะครับ เดี๋ยวขอเตรียมตัวสักครู่นะครับเปิดแล้วเปิดสัญญาณออกมาแล้วเดี๋ยวขอเช็คนี่ก่อนโอเค มาครับเมื่อสักครู่มีเทรดไปแล้วนิดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาหาคู่ดีๆเทรดกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ มาครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทรดกันโดยใช้เส้น EMA 25 เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับและก็ใช้สัญญาณ1นาทีเป็นหลักนะครับในการเทรดนะ โอเค เรามารอดูสัญญาณกันก่อนครับว่าสัญญาณมา อันไหนบ้างนะ โอเค AU มานะครับเดี๋ยวเราลองดู AU ไม้2ว่าน่าเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาจัดเบาๆกันก่อนเป็นการเทสตลาดก่อนก็ได้นะครับสำหรับ AU โอเคอยู่บนเส้นนะผมเอาเบาก่อนสัก500พอนะ มา เตรียมตัวนะครับตัวนี้ Stochastic เนี่ยก็เริ่มขึ้นไปข้างบนแล้วนะอาจจะมีโอกาสกลับตัวได้นะครับแต่ ตรงนี้ลงมาชนแนวพอดีก็อาจจะเข้าได้เดี๋ยวผมจะลอง เข้าดูนะครับ เข้าตามที่เราไหวนะอย่าเข้าเยอะจนเกินไปนะครับ ต้องรอทบ3ต้องสามารถทบ3ไม้ได้ด้วยนะครับ อีก5 4 3 2 1ไปครับกดขึ้นครับ มาเดี๋ยวเราดูกันครับว่า ไม้แรกของเราในรายนี้จะ วินหรือเปล่านะครับผม ใส่พอประมาณนะไม่น้อยไม่มากเกินไปนะครับเอาแบบว่าชนะแล้วเราก็โอเคเนาะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคเราเข้าที่ไม้2เป็นไม้แรกของเรานะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติต้องทบนะครับเราก็ทบอีกครั้งหนึ่งเป็นไม้ที่3ของสัญญาณแต่เป็นไม้ที่2ของเราแล้วถ้าสมมุติว่านะครับมันเกิดลอสขึ้นมาเราก็จะไม่ทบแล้วนะ โอเคเราประเดิมกันก่อนนะครับ หวังว่าจะ win นะครับหวังว่าจะ win หรือไม่ก็ถ้าอยากทบก็ ไม้ต่อไปขอให้ win แล้วกันนะ เราต้องทำใจไว้ครับการเทรดของเราตามระบบมีการทบเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องทบได้เหมือนกันนะครับโอเคผมตั้ง เงินไว้ก่อนนะครับเตรียมทบ มาต้องทบอยู่แล้วแหละอีกแบบนี้นะ3 2 1ไปครับมาต่อกัน โอเคครับขอให้ win ครับไม้นี้ขอให้ win เป็นไม้สุดท้ายของเราในสัญญาณนี้นะครับ มันต้อง win แล้วแหละมันมีคำเดียวแล้วตอนนี้มันต้อง win นะ อ่ะมาลุ้นกันครับ อีก30วินาทีครับ ตอนนี้ลุ้นเลยลุ้นให้ win นะครับลุ้นให้ win โอ้ อย่าพึ่งสิอย่าพึ่งมาไม้แรกของเราในไลฟ์นะครับขอให้ win นะครับอีก20วินาทีครับ การเทรดนี่ต้องใช้ดวงด้วยนะดวงเราต้องดีด้วยนะครับ โอ้อีก10กว่าวิอีก10กว่าวิอย่าพึ่งแดงสิขึ้นไปขึ้นไปนั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆเทรดอยู่ก็จะได้ win ด้วยกันนะครับ อ้าวนั่นแหละนั่นแหละ7 6 5 4 3 2โอ้ยเขียวไหมโอ้โห แกล้งกันชัดๆเลยฮะเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม้แรกของเรานะดีที่เราใส่กันไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันไม้ต่อไปนะ วันนี้เอาเรื่องอยู่ วันนี้เอาเรื่องอยู่นะครับมีลอสอยู่หลายไม้นะแต่ผมเข้ามาก็มีหลบบ้างนะครับแล้วก็นี่เพิ่งจะมาเจอนะเนี่ยตอนนี้นะครับในไลน์แต่ดีนะที่เข้าแค่ไม้2นะครับ ยังไงเวลาเราเข้าเราต้องดูตามเทคนิคด้วยนะครับว่าให้เข้านะเข้าเทคนิคเราถึงเข้าเท่านั้นนะครับถ้าไม่เข้าเทคนิคเราอย่าเข้านะครับเพราะโอกาสจะโดนมีนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนคู่ EJ ครับเดี๋ยวดูคู่ EJ โดนไปไม้แรก ดีนะไม่โดนเต็มเต็มลอสโดนเต็มลอสผมคงหยุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้ารอให้มาถึงด้านบนได้น่าเข้านะ น่าเข้านะครับเดี๋ยวผมรอดูก่อนว่า EJ จะขึ้นต่อไหมนะถ้าขึ้นต่อเนี่ยบางทีไม้2ของ EJ ตรงนี้นะครับ พอมันเปิดแท่งใหม่แล้วบางทีอาจจะขึ้นไปต่อนะผมจะกดที่ราคาดีแล้วกันถ้าเกิดว่ามีการขึ้นไป นะครับลงซะแล้วลงก่อนซะแล้วเดี๋ยวรอดูก่อนนะ ถ้าราคาดีจะขึ้นจะเข้ากดลงนะครับ นั่นแหละมา ขึ้นไปเลยอยากขึ้นไปโอ้โหนิดเดียวจะกดแล้วไม่ทันนะ โอ้ลงยาวซะแล้ว แหมวินไปก่อนนะ วินไปก่อนสงสัยจะวินแล้วแหละไม่เป็นไรครับไป EU ครับมา EU สัญญาณมาเราลองไปดูกันครับว่าน่าเข้าหรือเปล่า EU นะครับอยู่ใต้เส้น EMA 25 นะครับแล้วให้กดขึ้นนะอย่างนี้ไม่เข้าเทคนิคนะครับ ถือไม่ผ่านนะฮะต้อง ปล่อยไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบ มีตัวไหนไม่มีเลยนะไม่มีตัวไหนน่าเข้านะครับ โอ้โห win สวยงามมากEJ EJ ให้กดลงต่อโอเคมาเดี๋ยวผมจัดต่อลงไป ให้กดลงนะครับ3 2 1ไปครับกดลง เพราะว่า volume sell มานะครับแล้วก็ต่ำกว่าเส้น EMA 25 แล้วนะโอกาส win ก็มีนะครับเพราะฉะนั้น เงื่อนไขเข้าเทคนิคเราแล้วเราก็ต้องจัดไปเลยครับแต่เราต้องเข้าตามที่งบประมาณเราพอนะเราอย่าไปฝืนหรืออย่าไปทุ่มเยอะจนเกินไปนะครับไม่ใช่ว่าไม้นี้เรามั่นใจเราก็ค่อยเข้าเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ พยายามเข้าให้มันเท่าๆกันนะครับหรือไม่ก็ต่างกันไม่มากนะ และโอ้โหนั่นแหละสวยนะครับสวยสวย ลงไปเยอะๆเลยวินแต่ไม้หนึ่งเลยนะครับ อีก25วินาที3 20 19และ18โอ้เวลาเดินช้าเร็วๆเร็วๆใครเข้าอยู่นะครับรบกวนนะครับดูเวลาของตัวเองด้วยนะโอ้โหขึ้นไปทำไมล่ะเนี่ย ต้องให้ทบอีกแล้ว ผมตั้งไว้ก่อนนะ มีโอกาสจะวินหรือเปล่ามีโอกาสจะวินหรือเปล่า ไปครับกดลงต่อเลย โอ้โห มันให้ลุ้นกัน หนักมากวันนี้ลุ้นกันหนักมากเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานรู้สึกว่าจะมี loss พอสมควรนะครับในไลฟ์เนี่ยก็จะเจอ loss กันเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องระมัดระวังกันให้มากเข้าตาม จังหวะที่ตัวเองอยากจะเข้านะครับแล้วก็ 1-3 ไม้พอจะไม่เทรดเยอะนะฮะ ต้องไม่เทรดเยอะนะเราถึงจะรอดได้นะครับถ้าเทรดตามทุกไม้มีโอกาสเจอ loss ได้นะมันจะไม่คุ้มนะครับ โอเคไม้นี้ อย่าเด้งขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้ก็สวยอย่างนี้แล้วนะโอเคทะลุลงไปแล้วนะครับ ทะลุแนวลงไปแล้วนะ โอเคไม้นี้น่าจะ win แล้วครับ เมื่อสักครู่นี้แทนที่จะ win แต่ไม้แรก ต้องให้ลุ้นกันไม้สองนะครับ ใครเข้าก็ยินดีด้วยนะครับเหลืออีก5วินาทีครับ win แน่นอนไม้นี้3 2 1โอเค มา win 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 โอเค win แล้วเดี๋ยวผมแคปลงกลุ่มนิดหนึ่งนะครับ คนนี้ส่งอะไรมาครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอ ลบก่อนนะครับลบในไลน์นี้เลยนะ แชทโอเค ส่งอะไรมาในกลุ่มเนี่ยโอเคมาผม แคปลงกลุ่มนิดนึงนะครับ win สวยๆนะครับ win สวยๆ มาไลน์ต่อเลยนะครับ โอเคสัญญาอะไรมาต่อนะฮะ เป้าของเราประมาณสัก3ไม้นะครับ3ไม้ แต่ถ้ามันสวยไม่พอเราก็จะต้องหยุดนะเราจะไม่เทรดกันจนเจอ loss นะครับ EJ มาครับเดี๋ยวเราดูก่อนอย่างนี้ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับเพราะว่าไม่ลงมาเกินเส้น EMA 25 นะครับเราจะไม่เสี่ยงนะ จะไม่เสี่ยงนะครับ ถ้าเข้าไปเผลอบางทีเจอจังหวะมันเด้งขึ้นนะแล้วเราต้อง ทบถึงไม้2หรือไม้3กว่าจะวินได้เพราะฉะนั้นโอกาสของเราที่จะเสียไม้แรกก็จะมีนะครับเพราะฉะนั้น ตรงไหนที่ไม่ควรเสี่ยงเราก็เลี่ยงไปดีกว่านะครับ เห็นไหมครับว่ากำลังเด้งขึ้นไปนะแต่ก็มีโอกาสจะลงมาได้นะครับ มันจะมีแกลบตรงเนี้ยเดี๋ยวผมว่าไม้ต่อไปอาจจะลงมานะครับ หรือไม่ก็ลงแต่ไม้นี้แหละ นะแต่มันอย่างเงี้ยมันก้ำกึ่งเราจะไม่เข้ากันนะครับเราเสียเวลานะเสียเวลาไปนั่งทบไม้ แล้วก็ดูเหมือน sideway ด้วยนะครับตรงเนี้ย sideway หน่อยๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู EJ กันดีกว่าสัญญาณมานะครับ น่าเข้าหรือเปล่าเกินเส้นไหม เกินเส้นอยู่นะ พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้เดี๋ยวเรามาเข้ากันจัดกันเบาๆดีกว่านะผมจัดแค่500พอ มาเดี๋ยวเรากดขึ้นนะครับ อีก15วินาทีนะดูเวลาตัวเองนะครับใครเข้าทาง YouTube อยู่นะครับก็ดูเวลานะครับ เช็คของตัวเองให้ชัวร์นะผมเหลืออีก8วินาทีนะครับ7 6 5 4 3 2ไปครับกดขึ้นครับ ขึ้นปุ๊บลงปั๊บเลยนะไม่ให้ลุ้นกันเลยมาขึ้นไปเลยโอเค ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย อีก45วินาทีครับแรงมาเลยฮะแรงมาเยอะๆขึ้นไปเยอะๆครับ ชอบปริ่มๆให้เราต้องลุ้นนะเนี่ย เมื่อสักครู่ไม้แรกนะครับไม้แรกลอสไปแบบ ไม่เต็มนะครับแล้วก็ไม้2ได้คืนมาหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ไม้3ก็ขอให้วินนะครับ ขอให้วินนะจะได้ตามลอสคืนนะครับ อีก13นาทีครับ นั่นแหละวอลุ่มมาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไม่ต้องลงแล้วนะครับไม่ต้องลงแล้ว ไม่ต้องลงแล้วนั่นแหละ4 3โอเคชนะแน่นอนครับแบบนี้ วินเรียบร้อยครับ มา โพสต์ลงกลุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหสวยงามสวยงาม โอเคสวยงามครับมา ขออีกสักไม้หนึ่งครับเรามาไวเคมไวมากๆครับว่าสัญญาณมาถี่มากๆโอเคตรงเนี้ยสวยนะเนี่ย ยังไม่ถึง30วินาทีเราสามารถเข้าได้นะครับผมใส่ไปสัก5แล้วกันนะผมกดเลยปุ๊บ เนี่ยตรงเนี้ยเหลือ33วินาทีนะครับเข้าได้เลยนะก็เปรียบเสมือนผมเข้าที่ไม้แรกนะครับผมรอราคาดีนะราคามันดีใช่ไหมกดเด้งขึ้นไปเลยนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าที่ไม้2เลยนะถ้าเราเห็นราคามันดีแล้วมีโอกาสจะขึ้นไปเราสามารถเข้าได้เลยนะครับอันนี้ผมเข้าได้เลยก็เปรียบเสมือนผมเข้าไม้1แหละแต่ได้ราคาดีนะที่ไม่ใช่ราคาปิดของตัวแท่งที่1แท่งตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าผมได้จังหวะที่กำลังย่อเนี่ยโอกาสชนะมีสูงนะครับ อย่างนี้ผมใสๆเลยเนี่ยชนะแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเกือบตามคืนที่ลอสเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ โอเค วินสวยๆอีกคู่หนึ่งครับอย่างไวครับแป๊บเดียว จัดไป จัดไปได้หลายตังค์แล้วน่าจะได้ loss คืนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมแคปลงกลุ่มหน่อย โอเค มาครับ โอเคเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณอีกผมจะเทรดแบบขำๆนะอันนี้ผมจะไม่เทรดแบบ เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูที่เทคนิคของมันแล้วกันว่าจุดไหนที่ควรเข้าจุดไหนที่ไม่ควรเข้าเอาไปไว้เป็นความรู้ให้คนที่เข้ามาดูแล้วกันนะครับประมาณนี้นะ EG ครับ EG สัญญาณมานะ ผมจะเข้าแบบขำๆนะครับ100เดียวพอนะครับ100เดียวพอ safe นะครับ สังเกตว่ายังอยู่บนเส้น EMA 25 นะเพราะฉะนั้นยังไม่น่าเข้านะครับถึงแม้ตัวจะมีการตกลงมาแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นเทรนลงนะแต่ยังมีเส้นเนี่ยตรงนี้บังอยู่นะครับการที่มีเส้นบังอยู่ก็เหมือนกับเป็นแนวต้านอยู่เหมือนกันนะทำให้อาจจะเด้งขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรารอดูอยู่ก่อนนะครับสัญญาณตัวนี้อาจจะไม่เข้านะเพราะว่าเห็นไหมครับว่าไปถึงไม้จะไม้3แล้วนะ ไปถึงจะไม้3แล้วนะครับมีโอกาส loss ได้นะครับเพราะฉะนั้นดูอย่างเดียวไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับใครที่เข้ามาจะเทรดตามนะครับให้ดูเวลาของตัวเองนี่นะเพราะว่า YouTube เนี่ย delay นะเป็น10วินาทีนะครับEG ปล่อยมันไปนะครับเราไม่เข้าแล้วนะ มีโอกาสได้หมดครับเพราะว่าสังเกตดูว่ายังอยู่ในกรอบนะครับเหมือนจะ sideway นะครับเนี่ย ไม่ยอมไปทางไหนเลยนะครับ อาจจะยึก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 อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะพักตัวครับกราฟมีการพักตัว นะแล้วทำให้ เราอาจจะ loss ได้นะครับ เพราะไม่ยอมลงนะ รอสัญญาณต่อไปนะครับ สำหรับใครที่เข้ามานะครับเทคนิคที่ผมใช้นะครับคือเส้น EMA 25 คือเส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับถ้ากราฟอยู่บนเส้นนะครับก็จะเน้นเทรดขึ้นนะครับถ้ากราฟอยู่ล่างเส้นเน้นเทรดลงนะครับถ้าลูกศรมาถูกทางถูกทิศทางก็จัดได้เลยนะ ส่วนเส้นตรงนี้เป็นสคริปต์นะครับ เป็นสคริปต์แนวรับแนวต้านแบบ auto นะ จะมีการตีให้เลยนะครับตรงนี้เราสามารถขอทางแอดมินได้นะครับ ใครเข้ามาทาง YouTube ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเจอแอดมินทักทายเข้าไปเลยบอกขอสคริปต์นะครับ ตัวนี้ EU นะ EU EU นะไหนขอ EU สิน่าเข้าไหม โอ้ EU ก็ไม่ทะลุนะครับ ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ผ่านนะ EU ตัวนี้ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับเราจะไม่เข้านะ ไม่เข้าเงื่อนไขแล้วก็ไม่เข้านะครับเราดูไปก่อน แต่ลักษณะของมันอะแท่งมันลงมาเต็มนะฮะเพราะฉะนั้น volume ของมันเหมือนกำลังดันลงมาอยู่แล้วนะมันก็มีโอกาสแหละครับที่มันจะทะลุลงมานะครับ แต่เราก็ไม่เสี่ยงนะเรารอดูก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาถึงประมาณกลางๆแท่งผมจะเข้านะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันขึ้นไปเนี่ยอาจจะชนแนวแล้วก็จะลงนะครับเห็นว่ามันมีการกลับตัวของกราฟก่อนหน้านี้นะครับก็คือตรงนี้เป็นแนวแหละมาผมกดลง รอดูครับผมลุ้นกับแท่งนี้อยู่นะว่าจะลงหรือเปล่า ลงไปเถอะให้วินเถอะไม้นี้ให้วินเถอะ ที่ผมเข้านะครับเพราะผมคิดว่าราคามันดีนะแต่ ผมก็เตรียมตัวแล้วแหละว่าจะต้องมีการทบนะครับเพราะฉะนั้นเรามาตั้งทบกัน อยู่ลงไป500ใช่ไหมทบ1,000นะ เป็นไงครับลงแล้วลงแล้วลงแล้วสวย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 3 2 1ไปครับ win เรียบร้อยโอเค เห็นไหมครับเข้าจังหวะดี win อีกแล้วนะครับมาผมแคปลงกลุ่มนิดนึง โอเค win รัวๆนะครับ win รัวๆกันเลยวันนี้สวยงามมากๆนะครับ โอเคโอ้โหเราเก็บกันมาหลายไม้นะครับในไลฟ์นี้นะอาจจะไม่เทรดแล้วนะครับตอนแรกผมว่าจะเทรดแค่100เดียวนะครับ กดไปกดมาเผลอไปกด500นะเนี่ยโอ้โอเคโอเคก็ถือว่ากำไรแล้วครับในไลฟ์นี้นะถึงแม้รอบแรกผมจะโดน loss นะครับแต่เป็น loss ที่ไม่เต็มนะครับไม่เต็ม3ไม้นะเพราะฉะนั้นตามคืนได้ไม่ยากครับตามคืนได้ไม่ยากนะ ก็อาจจะเป็นเทคนิคแล้วกันสำหรับคนที่เทรดแบบระบบ3ไม้นะครับถ้าไม้3เนี่ยเราไม่อยากทบนะครับเราก็ปล่อยทิ้งไปได้เลยครับไม่เป็นไรเราจะเหมือนมันจะ win ไม้3แล้วก็ช่างมันครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามไอ้3ไม้ที่เรา loss ก็คือไม้1 1เท่าใช่ไหม ไม้2 2เท่าเนี่ยรวมกันก็เป็น3เท่าตรงเนี้ยเราค่อยมาไลฟ์เอ้ยเราไม่ค่อยไลฟ์โทษทีครับเราค่อยมาตามคืนอีกทีได้ซึ่งไม่น่าจะยากนะครับตรงนี้ นะเดี๋ยวเรารอดูว่าถ้าเกิดว่าใครโดนก็รอดูว่าลองตามดูครับมันไม่ยากหรอกฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอสักไม้นึงเทรดขำๆ100เดียวนะครับถ้าเกิดว่าสัญญาณมาEU ครับ EU จะ loss แล้วนะดีนะเมื่อกี้ผมเข้าในตำแหน่งที่ดีนะครับ เข้าในจุดที่ดีนะเราก็ win ไปนะครับ เส้น EMA 25 นะครับสอนอีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่ยังติดตั้งไม่เป็นนะครับให้มาที่ตัวนี้นะครับตัวชี้วัดนะ moving average นะครับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับไปไวหน่อยเพราะว่าสอนหลายรอบนะ average moving average นะครับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับระยะเวลานะให้ไปที่25ครับกดไปที่25ส่วนประเภทนะครับให้เลือกเป็น EMA นะครับ เพราะว่า EMA เนี่ยเป็น exponential ก็คือเป็นตัวกราฟที่มีการสวิงมากกว่าแบบปกตินะแล้วก็สีเนี่ยให้เลือกเป็นสีขาวเอ้ยไม่สีอะไรก็ได้ครับไม่ต้องสีขาวเราผมก็ติดไป สีอะไรก็ได้นะความหนาอะไรก็ได้ที่เลือกนะครับแล้วกดเลือกใช้ได้เลยก็จะเป็นเส้นนี้1เส้นนะครับเอามาใช้ช่วยดูกราฟได้เลยนะครับ Loss ไปแล้วนะคู่ EU ตัวนี้ไม่ loss นะครับ EG ก็ถือว่าวันนี้ loss เยอะนะครับเราเทรดแค่ 1-2 ไม้เราออกดีกว่านะครับอันนี้ผมมาเทรดในไลฟ์ก็เลยมีการเทรดหลายไม้หน่อยตัวนี้ก็เทรดประมาณ 4-5 ไม้นะซึ่งถือว่า รอดตัวไปนะไม่โดนนะไม้แรกเราโดนกันใช่ไหมแต่ไม่เต็มนะก็ตามคืนมาเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเราต้องระมัดระวังในตลาดนี้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่เทรดตอนนี้ผมก็บอกว่ารอไปก่อนแล้วก็ไปรอเอาช่วงเย็นๆก็ได้นะครับเพราะว่าดูลักษณะแบบไหลๆไหลๆแท่งเล็กๆอย่างเงี้ย เหมือน volume ไม่ค่อยมีนะครับเราก็เหมือนกับว่า มันคาดเดาทางยากไปนิดนึงนะครับอาจจะทำให้เราเสียได้นะเสียเงินนะเสียเงิน โอเคครับเดี๋ยวเรารอสัญญาอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ผมอาจจะไม่เทรด เยอะแล้วนะเทรดสัก100เดียวก็พอขำๆนะครับเอามาวิเคราะห์เล่นๆว่ามันน่าเข้าหรือเปล่าเผื่อว่าใครที่ดูไลฟ์อยู่แล้วอยากเข้าจะได้กดตามกันได้แต่ต้องดูเวลาของตัวเองด้วยนะครับว่าตรงหรือเปล่านะ เพราะเวลามัน delay นะครับ delay เป็นประมาณ10วิได้เลยนะครับ สัญญาณมา EG นะครับมาเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน อันนี้นะครับอยู่บนเส้นนะเข้าเงื่อนไขนะครับสามารถเข้าได้แต่ถ้ามันมีการขึ้นมาจนถึงเส้นนี้นะครับ เวลาเปิดแท่งใหม่อาจจะมีการย่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเรารอดูเราเตรียมเงินไว้ก่อนรอดูไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นสูงเราอาจจะยังไม่เข้ารอให้ราคาตกมาก่อนแล้วเราค่อยเข้าแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในจังหวะประมาณนี้พอเข้าได้นะครับประมาณนี้พอเข้าได้นะ เดี๋ยวเราเริ่มสูงแล้ว ไม่เป็นไรพอเข้าได้ผมเข้าเลย3 2 1กดขึ้นครับ มาอาจจะมีย่อหรือเปล่าต้องรอดูนะครับเพราะว่ามันใกล้แนวแล้วเหมือนกันแต่ถ้ามันขึ้นเร็วเกินไปอาจจะชนแนวแล้วตกลงมาก่อนครบ1นาทีเราก็ยุ่งเหมือนกันอาจจะต้องทบไม้2นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังครับตรงนี้แต่มันขึ้นสวยอยู่นะ ถ้ารีบขึ้นเกินไปมันจะไปชนแนวแล้วจะร่วงลงมานะอันนี้น่ากลัวอยู่นะครับอยากให้มันค่อยๆขึ้น นะค่อยๆขึ้นนะครับแล้วไปร่วงแท่งต่อไปก็ได้ แต่นี้เห็นไหมครับว่ามันมีการชนแนวด้านบนนะครับก็มีการย่อลงมาเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเสียวๆตรงนี้แหละ นะ จริงไม่ได้อยากให้มันขึ้นเร็วนะค่อยๆขึ้นก็ได้ หรือไม่ก็ไปพุ่งตอนท้ายๆเลยครับไม่ต้องลงนะฮะไม่ต้องลงมาแล้วอะไรเงี้ยแต่นี้ก็ใช้ได้ครับพุ่งท้ายๆเลยนะเหลือ10กว่าวินะครับ เหลืออีก10กว่าวินะ8 7 6 5 4โอ้โหเรียบร้อยครับทะลุไปเรียบร้อยครับ โอเควินครับไม้อะไรนะไม้เล็กๆของผมนะครับเป็นการวิเคราะห์ตามกราฟนะครับอันนี้ไม่ได้เทรดจริงนะครับ แต่ก็วินไปนะสวยๆนะครับก็เทคนิคประมาณนี้นะครับอยู่บนเส้นเทรดขึ้นอยู่ต่ำเส้นเทรดลงง่ายๆแค่นี้ครับ ใครที่ใช้เส้นตัวนี้อยู่ก็ลองไปฝึกดูนะครับเราอาจจะ เราอาจจะดูแนวรับแนวต้านผสมด้วยอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากในการเทรดเห็นไหมครับว่าพอมันขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันก็ไปชนแนวแล้วมันก็ร่วงลงมาครับ คือเป็นปกติของกราฟครับวิ่งไปหาแนวนะสุดท้ายก็ต้องกลับตัวครับแต่จะกลับแท่งไหนเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันครับว่าโอกาสในการกลับเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนซึ่งไม่มีใครคาดเดาได้ นะครับมันก็ต้องใช้ สถิติทั้งนั้นนะครับในการคาดเดาEU มานะครับเดี๋ยวอันนี้ไม่เทรดแล้วนะแต่เดี๋ยวลองเปิดดูเล่นครับEU ตัวนี้ volume มาเยอะนะครับบนลงล่างเนี่ยแท่งเต็มเลยนะกำลังจะปิดแล้วนะครับมีโอกาสจะทะลุนะครับ แต่ไงผมไม่เข้านะมีโอกาสจะทะลุ ชนเส้นแล้วนะครับ ดูก่อนว่ามันทะลุหรือมันจะเด้งนะ จุดนี้ก็ลังเลอยู่นะครับเลือกทางอยู่ว่าจะเอายังไงนะ โอเคทะลุแล้วอย่างนี้สบายครับใครเข้าสบายเลย นะครับแต่ถ้าโดยปกติแล้วอาจจะไม่เข้าเพราะว่ามันอยู่ บนเส้นนะครับเราต้องเน้นกดขึ้นนะแต่อันเนี้ยวอลลุ่มมันมาเต็มเห็นไหมแท่งแบบลงมาเลยอ่ะมันคือมันต้องไปต่อแล้วอ่ะแล้วมันก็ทะลุเส้นลงมาเลยเส้นเอาไม่อยู่นะครับ อย่างนี้ก็น่าจะวินครับสบายๆครับ เหลือ20วิ ใครเข้าก็ยินดีด้วยนะครับ ผมข้ามไปดู EG ดีกว่าอันนี้ผมไม่เข้านะไปดู EG EG นี่ทะลุเส้นนะ ก็ถือว่าน่าเข้าอยู่นะครับ อาจจะวิ่งลงมาเก็บไส้ตรงนี้ได้นะครับในแท่งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน EU วินไปเรียบร้อยครับไม่ต้องไปสนใจเขาแล้ววินสวยๆแน่นอน คราวนี้เราดู EG ครับว่าจะวินหรือเปล่านะครับ ถ้าผมเล่นนะผมก็จะกดลงสมมุติผมกดลงครับแท่งนี้ แต่ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็จะลงมาหน่อยนึงใช่ไหมยึกยึกยึกอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันลงมาชนแนวนะครับแรงของการชนแนวเด้งขึ้นไปมันยังมีอยู่นะครับเพราะนั้นมันก็อาจจะขึ้นไปได้ มันอาจจะขึ้นไปได้นะเราก็ ต้องรอดูนะครับ บางคนอาจจะรอเข้าตำแหน่งนี้ก็ได้คือตำแหน่งที่ราคาดีแล้วกดลงตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูลักษณะแล้วอาจจะต้องมีทบไม้2หรือเปล่า ถ้าใครเข้าอยู่นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าและอยากเข้านะครับรอเลยรอไม้2เลยครับกดลง รอไม้2กดลงนะฮะ รอไม้2กดลง ผมเข้าขำๆแล้วกันนะไหนๆก็อยู่แล้วเอาสัก30นะขำๆนะครับโอ้ขึ้นไปชนแนวนะ ขึ้นไปชนแนวนี้เพิ่มสัก100แล้วกันเพราะมีโอกาสลงนะครับมาผมกดลง ราคาไม่ดีนะครับราคาผม ต่ำไปนิดนึงนะไม่ใช่ราคาปิดไม่ใช่ราคาเปิดของแท่งต่อไปนะครับ ชนแนวยึกๆอยู่นะให้ล่วงเลยครับลงไปเลยลงไปเลยนะครับ แต่ทุกอย่างนะครับมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับมีโอกาสทะลุนะครับเห็นไหมผมโดนแล้วนะครับมีโอกาสทะลุนะครับ ดีนะใส่น้อยๆนะ ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับเวลาเข้าทีอ่ะ 2-3 ไม้เนี่ยหรือ 1-2 ไม้เนี่ยพอนะครับหยุดเลยไม่ต้องเทรดต่อนะอันนี้ผมเป็นการสาธิตให้ดูนะครับผมก็เทรดต่อ นะครับจะได้เห็นว่าการเทรดต่อเรื่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสโดนนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องระวังนะครับมาผมเตรียมทบนะครับขำๆนะ ไม้เล็กๆนี่ไม่ซีเรียสนะครับ อีก10เหลือ7วินาทีครับ ใครเข้ามานะครับดู เวลาตัวเองนะครับจะกดตามดูเวลาตัวเองวินไหมวินไหมโอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้ไม้เล็กของผมก็ยังวินได้นะเนี่ย โอ้นี่คือเทรดยังไงก็บวกไม่ใช่ <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคครับ ตลาดใส่เริ่มกลับมาดีแล้วใครจะเข้านะครับผมขอนะอีก1-3ไม้พอนะครับ1-3ไม้พอนะไม่ต้องไปเทรดเยอะนะครับพอนะครับหรือไม่ก็รออีกทีเป็นช่วงหัวค่ำหรือรอเข้าไลฟ์ตามโค้ดที่เขาสอนเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่เคยใช้นะครับสัญญาณ1นาทีตัวนี้ด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ6คู่เงินเนี่ยนะครับวันธรรมดาจะมี6คู่เงินวันเสาร์อาทิตย์จะมี4คู่เงินนะครับ วันเสาร์ที่จะเป็นตลาด OTC นะจะไม่ตลาดจริงนะครับ ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นตลาดจริงตัวนี้นะครับบอกเงื่อนไขไว้เลยนะครับใช้ฟรีนะครับใช้ฟรีไม่มีรายเดือนอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่เงื่อนไขหลักๆง่ายๆอยู่แค่2อย่างกัน1นะครับสมัครลิงก์โบรกผ่านลิงก์ในกลุ่มนะครับสมัครโบรกผ่านลิงก์ในกลุ่มนะผมพูดสลับกันสมัครลิงก์สมัครโบรกผ่านลิงก์ในกลุ่มนะครับโดยขอไปที่แอดมินก่อนใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ใต้คลิปนี้ทักเข้าไปเลยครับอยากใช้สัญญาณ1นาทีนะครับเขาก็จะส่งวิธีการสมัครโบรกให้นะครับ2นะ2ฝากเงิน 1,500 บาทครับตรงนี้ไม่ใช่เงื่อนไขที่เราตั้งขึ้นมาแต่เป็นทางโบรก 8x ซึ่งเป็นคนสปอนเซอร์สัญญาณตัวนี้ครับเขาให้เรามาใช้ฟรีๆโดยไม่มีรายเดือนครับ เขาก็ต้องขอให้เป็นลูกค้าเขาเท่านั้นเองเขาก็เลยให้ต้องขอว่าสมัครแล้วต้องฝากเงิน 1,500 บาท ครับยังไงเวลาเราเทรดเราก็ต้องฝากเงินจริงอยู่ดีครับเงิน 1,500 บาทไม่ได้ถือว่าเป็นทุนที่เยอะไปหรือน้อยไปกลางกลางครับกลางๆนะครับตรงนี้สามารถเอาไปเทรดได้อาจจะเทรดไม้ละ30 50 100ก็ได้ครับนะมันก็จะ มีระยะเวลาในการเทรดเยอะนะครับ บวกบวกลบลบก็แล้วแต่เราบริหารเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องบวกลบเนี่ยเราต้องไปเรียนอีกทีนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้สัญญาณตัวนี้แล้วเนี่ยนอกจากตรงนี้แล้วทาง 8x ก็จะมีจัดทำตัวห้องเทคนิคลับอีกนะครับที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับเทคนิคอย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ย EMA 25 เนี่ยซึ่งจะมีอีกหลายเทคนิคในห้องนะครับเราก็เลือกเอาที่เราถูกใจที่เลือกที่เราชอบถูกชะตาโค้ชคนไหนก็ไปเรียนรู้แล้วก็ไปศึกษาเอามาใช้กับตัวเอง แค่นั้นเองครับง่ายๆไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เราก็อยู่ในกลุ่มกันมีอะไรปรึกษากันได้นะครับ ใครที่พร้อมนะครับ อยากลุยตลาดนี้ไม่มีความรู้ไม่ต้องกลัว เราแค่ ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธีการให้นะ การสมัครยังไงอะไรยังไงไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็มาเจอกันมาเทรดด้วยกันนะ สร้างอาชีพที่ 2 กันแล้วกันครับสำหรับใครที่ทำงานประจำหรือว่า ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ แต่มีพอจะมีเวลาหรือมีเวลาช่วงเย็นหรือเวลาแค่ตอนกลางวันหรืออะไรเงี้ยสามารถเปิดเทรดได้สัญญาณตัวนี้มาถี่มากๆนะครับวันหนึ่ง 300-400 สัญญาณ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถเทรดได้วันเสาร์อาทิตย์ด้วย สรุปแล้วคือเทรดได้ 7 วันเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ว่างวันธรรมดา สมมติไม่ว่างเลยนะฮะออฟฟิศไม่ให้ถือโทรศัพท์เลย เราก็ไปเสาร์อาทิตย์ไปเทรดวันเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ สามารถสร้างกำไรสร้างรายได้ได้ในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ ก็ถือว่ามีแต่ข้อดีนะครับ แต่เราต้องบริหารพอร์ตนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็ไปเรียนรู้อีกทีในห้องเทคนิคลับนะครับ โอเคงั้นก็วันนี้เราก็เก็บกำไรมาพอประมาณแล้วเนาะทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เราแค่ดูตาม ลักษณะของกราฟแล้วก็เทคนิคให้เข้าเราก็เทรดได้เลยนะครับ ประมาณนี้แต่เน้นเป็นช่วงๆนะ อาจจะเข้าเป็น เที่ยงบ้างบ่ายบ้างเย็นบ้าง หัวค่ำบ้างเงี้ยวันหนึ่งสักรอบถึง2รอบพอรอบหนึ่งก็ 2-3 ไม้ แล้วแต่ชอบเลยเอากี่ไม้นะครับ เลือกเอา กำไรแค่ไหนพอใจแค่ไหนก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ใครสนใจก็ทักเข้ามาใต้รายละเอียดคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเรามา เจอกันอีกที กด Subscribe ติดตามมาด้วยนะครับ มีอะไรมาอัปเดตให้ตลอดนะครับ งั้นวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ